วิธีเลือก Load Cell ที่ดีที่สุดสำหรับความต้องการของคุณ
การเลือก Load Cell ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญหลายประการได้แก่
สภาพแวดล้อม การเลือก Load Cell ให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่ใช้งานเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง สภาพอุณหภูมิ ความชื้น การกัดกร่อน หรือการสั่นสะเทือนอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของ Load Cell ได้
พิกัดน้ำหนัก การกำหนดช่วงน้ำหนักที่คุณต้องการวัดเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่า Load Cell สามารถรับน้ำหนักอย่างเหมาะสม โดยไม่เกินพิกัดหรือต่ำเกินไป แนะนำให้เลือก Load Cell ที่มีพิกัดน้ำหนักสูงกว่าเล็กน้อย เพื่อป้องกันปัญหาจากการ overload หรือความผันผวนของน้ำหนัก
ความแม่นยำ การประเมินระดับความแม่นยำที่ต้องการเป็นสิ่งสำคัญ Load Cell มีระดับความแม่นยำที่แตกต่างกัน หากต้องการการวัดที่แม่นยำสูง ควรเลือก Load Cell ที่มีคุณสมบัติความแม่นยำสูง ประเภทของแรง มี Load Cell หลายแบบ ออกแบบมาเพื่อวัดแรงดึง แรงอัด หรือแรงเฉือน ดังนั้นควรเลือก Load Cell ให้เหมาะกับชนิดของแรงที่ต้องการวัด
การรับรองมาตรฐาน หาก Load Cell ถูกนำมาใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขาย เช่นการชั่งน้ำหนักเพื่อการขาย หรือคำนวณภาษี ควรเลือกใช้ Load Cell ที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐาน OIML R60
5 ประเภทหลักของ Load Cell
1. แบบ Single Point ใช้สำหรับการชั่งน้ำหนักที่ตำแหน่งใดก็ได้บนแท่นชั่ง เหมาะกับงานเครื่องชั่งตั้งโต๊ะ แท่นชั่งพื้น ระบบชั่งน้ำหนักที่ต้องการความรวดเร็ว
2. แบบ shear beam ใช้สำหรับการชั่งน้ำหนักที่แม่นยำ โดยมีการรับแรงเฉพาะจุด เหมาะกับงานไซโล และถังบรรจุปริมาณปานกลาง แท่นชั่งพื้น
3. แบบ Bending Beam ผสมผสานความไวและความแม่นยำของ Load Cell แบบ Single Point เข้ากับความแข็งแรงของ Shear Beam เหมาะกับงานสายพานลำเลียงแบบลูกกลิ้ง แท่นชั่งพื้น ไซโล ถัง และถังขนาดเล็ก
4. แบบ traction ใช้วัดน้ำหนักในกรณีที่มีแรงดึงหรือต้านทาน เช่น โหลดแขวน เหมาะกับงานถังแขวน โหลดที่แขวนลอยอยู่
5. แบบ Compression รูปทรงกระทัดรัด และแข็งแรง ออกแบบมาเพื่อชั่งน้ำหนักโดยไม่มีการโค้งงอของโครงสร้าง จึงทนต่อแรงกดได้สูง เหมาะกับงานไซโล ถัง และแทงที่มีความจุปานกลางถึงขนาดใหญ่